สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็มีแนวทางและบทวิเคราะห์ฟุตบอลนำมาฝากทุกท่านให้ได้เรียกเชียร์1คู่ด้วยกันนะครับผมวันนี้นะครับผมจะคัดเลือกคัดสรร1ตัวชัวร์ๆมาฝากทุกท่านนะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปดูฟุตบอลศึกยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับคู่ระหว่างทีมเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับตัวแทนจากลีกฟินแลนด์นะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของครูซาเดอร์นะครับทีมตัวแทนจากลีกไอร์แลนด์เหนือนะครับคู่นี้จะแข่งขันกันในเวลา 5 ทุ่มตรงของบ้านเรานะครับกำแพงจากสื่อต่างประเทศนะครับเปิดมาให้เจ้าบ้านได้เปรียบ 0.75 คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาสักครั้งนะครับสำหรับเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับฟอร์มและผลงานในลีกของพวกเขา5 เกมหลังสุดถือว่าไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับไม่ชนะคู่แข่งมาเลยเป็นการชนะ 2 และแพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันนะครับนัดล่าสุดนะครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเสมอกับอินเตอร์ตูคูไปด้วยสกอร์2-2นะครับวันนี้นะครับไม่มีนักเตะที่ได้รับบาดเจ็บหรือว่าติดโทษแบนใดๆนะครับส่วนทีมเยือนอย่างครูซันเดอร์นะครับฟอร์มและผลงาน 5 เกมหลังสุดในลีกของพวกเขานะครับถือว่าค่อนข้างดีนะครับชนะ 3 และแพ้ 2 นะครับนัดล่าสุดนะครับเพิ่งอุ่นเครื่องเอาชนะทีมคันเดล่ามา2-0นะครับช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับถึงฟอร์มในลีกของพวกเขาไม่ค่อยดีก็ตามนะครับแต่ด้วยศักยภาพของทีมนะครับและมาตรฐานของลีกของพวกเขานะครับที่ดีและค่อนข้างเข้มข้นมากกว่านะครับส่วนทีมเยือนนะครับ ครูซันเดอร์นะครับลีกของพวกเขาถือว่ายังไม่แข็งแกร่งพอนะครับยังเป็นลีกกึ่งอาชีพก็ว่าได้นะครับวันนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบฟอร์มและผลงานหรือว่าองค์ประกอบอื่นๆนะครับวันนี้มองว่าทีมเจ้าบ้านอย่างฮาก้านะครับจะสามารถเอาชนะได้อย่างแน่นอนนะครับด้วยศักยภาพ ฟอร์มและผลงานหรือว่าศักยภาพ ลีกของพวกเขานั่นเองนะครับวันนี้นะครับจัดหนักนะครับฮาก้าจัดหนักจัดเต็มไปได้เลยนะครับวันนี้ฮาก้ามาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมหนุ่ย เซ็นเตอร์แบ็คก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ